เนี่ยมันก็เลยต้องมาขายหกสิบกว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าบาทในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่พอน้ำมัน ผลปาล์มราคาลดลงมาตอนนี้ก็ไปไล่บี้แล้วครับต้องปรับลดลงมา
อ่าราคาลง
เมื่อวานเมื่อวานซืนนี้ก็เริ่มต้นแล้วครับลดลงมา ห้าหก บาทขวดนึง
อ่าใช่ใช่
แล้วสัปดาห์หน้าผมเรียนเลย
จะลดอีกเหรอคะ
ต้องลดอีกครับ
โอ้โห
แล้วผมจะไล่ตามจนกระทั่งลดลงมาสมดุล
เดี๋ยว เป็นข่าวดีมาก
กับต้นทุนแต่ลดทีเดียวหวบหาบอาจจะยังไม่ได้
ไม่ได้อ่า
เพราะมันมีสต็อกเก่า
อ๋
ของ
อ
ของผู้ประกอบการเขาอยู่ถ้าเราไปกดมากเดี๋ยวจะมีผลไปกดราคาลูกปาล์มอีก
อืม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 
เกษตรกรจะกลายเป็นผู้รับกรรมอีกเพราะฉะนั้นต้องดูว่าความสมดุลมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวจะต่อเนื่องกันมา ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่กี่วันนี้คงเห็นข่าว
ค่ะ
ผมสั่งกระทรวงพาณิชย์ไปตรวจตาชั่ง
อ่าใช
รถ่ขนปาล์มพบเลยว่าสี่สิบเจ็ดรายดำเนินคดี
โอ้โหคือ
ตาชั่งไม่ตรง
จับจริง
ตาชั่งไม่ตรง
อืม
สามสิบสามรายปรับไปสิบราย ปิดซีลเลยห้ามใช้ไอ้เครื่องชั่งนี้
โอ้
จนกว่าจะแก้เสร็จให้ได้มาตรฐานแล้วสี่รายดำเนินคดีอาญา
อืม โอ้โหคือเรียกได้ว่าดูแลผู้บริโภคด้วยอย่างแท้จริงแล้วก็คือเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนลดภาระมากไปเอ่อรับภาระมากไปกว่านี้
ถูกต้องครับและจะพยายามดูแลให้ดีที่สุดผมทราบว่าทุกคนก็ก็เจอกับภาวะ
ใช่ไหมคะ
สินค้าที่ราคามันสูงขึ้นเพราะราคาน้ำมันโลกมันสูงขึ้นน้ำมันเราก็เลยต้องสูงขึ้นแม้ท่านนายกกระทรวงพลังงานเขาพยายามแก้ปัญหาเต็มที่ตอนนี้ลดภาษีสรรพสามิตกระทรวงคลังก็เข้ามาช่วยทำ
ค่ะ ใช่ โอ้ทำทุกอย่างแล้ว ค่ะ
แล้วก็ตรึงราคาอะไรต่อมีอะไรแต่มันก็ได้ส่วนหนึ่ง
อืม
จะทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะมันต้องใช้เงินมหาศาลนะครับแต่ว่าก็แบ่งเบาภาระมาได้เยอะแต่มันก็ยังถือว่า
ใช่ใช่
ต้นทุนการผลิตการขนส่งก็ยังต้องแพงอยู่ตามภาวะราคาน้ำมันของโลก
น้ำมัน ใช่ค่ะ
ที่เรานำเข้ามามันแพงขึ้นแต่ว่าทุกอย่างก็พยายามแก้ปัญหากระทรวงพาณิชย์ก็พยายามทำเต็มที่ครับท่านไม่ต้องห่วงว่าผมไม่ดูแลแล้วก็ไปปล่อยให้สินค้าขึ้นราคาตามใจชอบไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูอยู่ตลอดระยะเวลารายงานผมทุกวันอะไรราคาเท่าไหร่หมูไก่ไข่
เรียกว่า
ผักแม้กระทั่งปลาดุกแม้กระทั่งปลานิลทุกอย่างรายงานหมด
อยู่ในใจเลยนะราคา โอ้โห
เครื่องใช้ไฟฟ้า เอ ที เค ฟ้าทลายโจร
ทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ผมดูทุกวันนะครับครับ
โอ้โห นี่เรียกว่าถ้าถามราคานี่ท่านรัฐมนตรีแทบจะท่องได้เลยนะว่าราคาในตลาดตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
ก็พอท่องได้ครับเพราะผมตามตลอดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเบรกกันอีกช่วงหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายมีคำถามจากพี่น้องประชาชนแล้วอาจจะมีส่วนเสริมกันสักเล็กหนึ่งเพราะว่ามีประเด็นเรื่อง
อ๋อเหรอฮะ ครับ
เอฟ ที เอ ที่ท่านรัฐมนตรีไปคุยกันมาอ่ะเดี๋ยวอยากให้ท่านคุยช่วงท้ายสักนิดหนึ่งพร้อมกับตอบคำถามพี่น้องประชาชนไปด้วยเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
อ๋อใช่ผมเพิ่งไปเมืองนอกมา ครับได้ครับได้ครับ
โครงการพัฒนาระบบกสิกรรมด้วยศาสตร์พระราชาช่วยส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร โดยรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างความเข้มแข็งในระดับชุมชนแต่ละพื้นที่อย่างเหมาะสมต่อเนื่อง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
เพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา ปวงประชาเปี่ยมสุข
การประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนประเด็น เปิดการค้าเสรี เอฟ ที เอ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจโดยมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อลดอัตราภาษีศุลกากรให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสส่งออกทั้งได้ตลาดใหม่และขยายตลาดเดิมให้กว้างขึ้น ไม่มีข้อจำกัดทางการค้าให้เป็นอุปสรรคในการควบคุมการนำเข้า หรือการส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ ยกเว้นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพและความมั่นคงของประเทศ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล
ถ้าคุณชอบใช้โซเชียลมีเดียและไม่อยากถูกหลอกถูกโกงในโลกออนไลน์ ท่องคาถาไว้ อย่า อย่า และอย่า อย่าเชื่อ อย่าไว้ใจง่ายๆ ให้ตรวจสอบข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อน อย่าโลภ อย่าเห็นแก่สินค้าราคาถูก หรือการชวนลงทุนให้ผลกำไรมาก และอย่าละเลยข้อมูลข่าวสาร จะได้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ เพื่อป้องกันไม่ให้เราถูกหลอกในโลกออนไลน์
สายบุญยุค New Normal ใช่คุณหรือเปล่า
สัตว์โลกน่ารักที่น่าสงสาร สร้างวัดสร้างโบสถ์เขาว่าบุญหนัก ทำบุญทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลโอน โอนเลย
เป็นสายบุญหรือคุณเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันแน่ กลโกงอันแยบยลทำให้คนใจบุญตกเป็นเหยื่อ ทั้งในกรณีสร้างเพจปลอมขึ้นมาหลอก กรณีที่นำโครงการบริจาคจริงมาโพสต์ แต่ลักไก่ใส่บัญชีตนเอง กรณีนำภาพบุคคลมาแอบอ้าง เช็คให้ชัวร์ก่อนโอน
สายบุญโอนไว รู้เท่าทันมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์
เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถของแรงงานไทย รองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี Model ต้นแบบการศึกษายุคใหม่ที่สร้างคนให้ตรงกับงาน มีเป้าหมายให้คนในพื้นที่ อี อี ซี มีทักษะดี มีงานทำ รายได้ดี สร้างโอกาส สร้างชาติ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
เรื่องไหน ปัญหาอะไร ต้องการคำตอบ พบกันในช่วง รมต.มีคำตอบ
โอเคค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามกันค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะแต่ก่อนจะไปตอบคำถามช่วงที่แล้วค้างไว้นิดนึงซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเรื่อง เอฟ ที เอ เรื่องการค้าเสรีที่ท่านรองไปพูดคุยกันมาเป็นยังไงบ้างอยากให้สรุปสั้นๆนิดนึง
เอฟ ที เอ เนี่ยประเทศไทยมี เอฟ ที เอ สิบสี่ ฉบับ
ค่ะ
ทำกับ สิบแปด ประเทศ
อ่าฮะ
เป็นประโยชน์กับประชาชนยังไงเป็นประโยชน์ก็เพราะว่า เอฟ ที เอ คือข้อตกลงทางการค้าที่เซ็นด้วยกัน
ค่ะ
กับ สิบแปด ประเทศนะครับ
เราจะส่งออกได้
ว่า เขาจะอำนวยความสะดวกในการส่งออกในการค้าระหว่างกันแล้วจะลดภาษีให้เป็นศูนย์เวลาเราส่งออกไปปกติถ้าไม่มี
อ่า อ๋อ
เอฟ ที เอ ภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสูงมากเลยอ่ะอ่าสมมตินะฮะ
สมมุติสมมุติสมมุติต้นทุนเราก็ต้องขายแพงขึ้น ยี่สิบ
ใช่
เปอร์เซ็นต์ เพราะต้องบวกภาษีแต่ถ้าภาษีเป็นศูนย์เราก็ขายถูกลงได้
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไม่ต้องเสียภาษีแข่งกับคู่แข่งประเทศอื่นได้ในตลาดประเทศนั้น
อ๋อ
อันนี้คือประโยชน์
อืม
เพราะฉะนั้นการทำ เอฟ ที เอ มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์นะครับในในแง่เราอย่างเดียวในอีกแง่หนึ่งเขาก็ส่งมาขายเราภาษีศูนย์เหมือนกันเราก็ต้องแข่งขันกับเขาถูกต้องครับแต่ว่าอันนี้เราจะได้เห็นภาพก่อน
ค่ะ อ่าแลกเปลี่ยนกัน อืม
เอฟ ที เอ ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่ประเทศไทยมีก็คือ อาร์เซป
อืม
เราเซ็นกับ สิบห้า ประเทศ
ค่ะ
นะครับมีอาเซียน สิบ จีนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์อีกห้า
โอ้โห ประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกต้องครับประชากรหนึ่งในสาม แล้วก็ จี ดี พี หนึ่งในสามของโลกอันนี้เราได้เปรียบมหาศาลผมเป็นประธานในที่ประชุมตอนเราเป็นเจ้าภาพอาเซบเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วประสบความสำเร็จจนบังคับใช้ได้เพราะก่อนหน้านั้นมันมี ยี่สิบ เรื่องที่ต้องเจรจาเจรจาเสร็จมาแค่เจ็ดเรื่องผมมาลุยทีเดียวปีเดียว สิบสาม เรื่อง
โอ้โห
จบ ตอนนี้บังคับใช้แล้ว
นี่ ค่ะ
นอกจากนั้น เอฟ ที เอ กับประเทศอื่นๆอีกหลายอันที่ทำแต่เราจะต้องทำใหม่เพิ่ม เพราะเราต้องการเปิดตลาดภาษีศูนย์เพิ่มไม่กี่วันมานี้ท่านถึงเห็นว่า ผมเดินทางไปไอซ์แลนด์
ค่ะ
ไปนับหนึ่งที่จะเจรจาเปิดการทำ เอฟ ที เอ กับประเทศ เอฟตา คือนอร์เวย์ สวีเดน นอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ลิกเทนสไตน์แล้วก็ไอซ์แลนด์
โอ้โห
ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศตลาดใหม่ตอนนี้เริ่มเจรจาแล้วครับหลังจากผมกลับมาหนึ่งสัปดาห์เปิดการเจรจาแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ถ้าได้ประโยชน์ต่อไปเราส่งไปที่โน่นภาษีศูนย์
ค่ะ
แล้วก็กับ ยู เค คือสหรัฐ
ค่ะ
สห
สหราชอาณาจักร
สหราชอาณาจักรก็ไปเจรจากับรัฐมนตรีพาณิชย์ของอังกฤษ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะพัฒนาไปเป็น เอฟ ที เอ ต่อไปในอนาคตเป็นต้นแล้วก็ยังมี
ค่ะ
เอเปก
อ่า
เอเปก เนี่ยความจริงหลายคนยังคิดว่าจะประชุมปลายปีอันนั้นประชุม
ค่ะ
summit ระดับนายกแต่เราประชุมมาแล้วครั้งหนึ่ง
อ่าใช่ ระหว่างทางเราประชุมมาตลอด
ต้นปีผมเป็นประธานในที่ประชุมเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ยี่สิบเอ็ด เขต เอเปกจบไปแล้วมีทั้งรัสเซียอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นอะไรทั้งหมดนะครับมาร่วมประชุมด้วยกันจีนด้วยนะครับแล้วก็เราจะพัฒนาไปเป็น เอฟ ที เอ ในอนาคต
อือหือ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มหาศาลกับประเทศไทยด้วย
ค่ะ เดี๋ยวรอเรารอติดตามความเคลื่อนไหวเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้เห็นการส่งออกไปประเทศใหม่ๆใช่ขออนุญาตนี่ค่ะมีคำถามมาจากพี่น้องประชาชนค่ะท่านรัฐมนตรีคะเขาบอกว่ามาตรการตรึงราคาสินค้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาหกบาทไปแปดบาทอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จะได้กระชับสั้นๆ เอ่อขอขอขึ้นราคามาเป็นแปดบาท
ค่ะ
ยังไม่อนุญาตครับ
อ่าอันนี้คุมไว้ก่อน
เอ่อเอ่อใช่ครับแต่ก็เห็นใจเห็นใจว่ามัน มันปริ่มน้ำจวนเจียนจะหมดลมหายใจเต็มที
เขาก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นจริงเราดูแต่ว่าต้องขอบคุณผู้ประกอบการ
อืมอืมอืม
ที่พยายามช่วยกันประคับประคองให้ให้ ให้ภาระมันเกิดขึ้นกับประชาชนช้าที่สุด
<laughs> นี่พยายามดึงอยู่
พยายามอย่างเต็มที่เพราะเห็นใจในสถานการณ์อย่างนี้ครับ
อ่า ค่ะ
คิดว่าเผื่อราคาน้ำมันมันในตลาดโลกมันเริ่มลงมามากๆต้นทุนการผลิตมันลดลงมาได้มากๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ เพิ่มลมหายใจให้ผู้ประกอบการเองสักฟอดสองฟอด อาจจะต้องแทนที่จะขึ้นเยอะอาจจะขึ้นน้อยหรือว่าอาจจะไม่ต้องขึ้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
หรืออะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะหลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โหค่าครองชีพตอนนี้มันสูงเนาะหมูก็อาจจะราคาแพงไก่ราคาแกงไข่ไก่ราคาแพงทำยังไงดีอะค่าแรงมันเท่าเดิมค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ค่าแรงก็เป็นส่วนของค่าแรง
ค่ะ
อันนั้นกระทรวงแรงงานจะดูแลแต่รัฐมนตรีแรงงานท่านก็ช่วยดูแลอย่างเต็มที่นะ
ก็รับผิดชอบไป ใช่ค่ะ
ท่านเอาใจใส่มากเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยดูแลกันอยู่อันนั้นเป็นด้านรายได้
ค่ะ
นะครับก็เหมือนกับที่กระทรวงพาณิชย์ดูเรื่องรายได้ด้วยรายได้เกษตรกรราคาพืชผลการเกษตรนะครับแต่ว่าค่าครองชีพก็ดูแล้วก็พยายามที่จะให้เป็นภาระน้อยที่กระทบทั่วโลกครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หาเพื่อนแต่ว่ามันเป็นทั้งโลก
<laughs> มันเป็นหมด
และประเทศไทยเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขราคาอาหารที่สูงขึ้นน้อยกว่าหลายประเทศในโลกเลยครับอัตรานี่มันต่ำมากเราคุมไม่ได้ดีมากแต่ว่าแน่นอนกระทบไหมเพราะกระทบเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นจริงอาหารสัตว์เราต้องนำเข้าข้าวสาลี
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศเพราะข้าวโพดบ้านเราไม่พอกิน
อืม
และข้าวโพดตอนนี้โลสิบเอ็ด สิบสองบาทจาก หกเจ็ด บาท เพราะฉะนั้นต้นทุนอาหารสัตว์มันก็แพงขึ้นมากต้นทุนการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเกษตรกรผมไม่ได้บอกกระทรวงเกษตรที่เขาเป็นฝ่ายวิชาการ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาบอกแล้วว่ามันขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
ทีนี้เราไปอั้นไว้ไม่ให้ขึ้นสุดท้ายคนเดือดร้อนคือใครครับ
พี่น้องเกษตรกร
เกษตรกรแล้ว
อืม
มันก็จะทำให้เลี้ยงไม่ได้เดี๋ยวเลิกเลี้ยงแล้วชาวบ้านจะเอาอะไรกินไก่ไม่มีกินหมูไม่มีกิน
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นปัญหางูกินหางเพราะนั้นเราต้องดูว่าสมดุลมันอยู่ตรงไหนผมถึงบอกว่า win-win model ไงครับ
อ่า
ให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ให้เสียประโยชน์บ้างแต่ว่าก็ได้กันบ้างให้พอดีพอดีนะครับโดยมีผมเนี่ยจะช่วยเป็นกรรมการที่ยุติธรรมครับท่านไม่ต้องห่วงไม่ไม่ไป
<laughs> เป็นกรรมการกลางใช่ไหม
ทำอะไรที่มันมันไม่ไม่ถูกไม่ควรหรอกครับดูแลทุกฝ่ายให้เต็มที่เพราะพี่น้องเป็นคนไทยประชาชนที่ที่กระทรวงพาณิชย์ที่ผมและก็รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ค่ะ อ้าว ค่ะ
เสมอเหมือนกัน
ค่ะเอาแต่จริงๆแล้วพวกหมูพวกไข่อะไรเนี้ยจริงๆไปซื้อที่รถโมบายพาณิชย์ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้แล้วไข่เนี่ยตอนนี้ราคามันลง
อ่า
คือคือคือเวลาขึ้นเนี่ยเราจำได้เวลาลงเราจำไม่ได้
เราเราจะพูดถึงแต่ตอนขึ้นอย่างเดียว
ผมผมผมไม่โทษใครและไม่โทษชาวบ้านเพราะชาวบ้านก็ก็เวลาลงก็ธรรมดาผมเองก็เหมือนกันแต่เวลาขึ้นเราเดือดร้อน
อ่า อ่า อ่าใช่
นะครับที่จริงไข่ตอนนี้ไข่คละเบอร์สามเนี่ยเฉลี่ยผมดูราคาทุกวันไม่ใช่ดูที่บ้านท่านอย่างเดียวนะครับเพราะมันแค่จุดเดียวแต่เราดูทุกจุดทั้งประเทศและเอามาเฉลี่ยเนี่ยสามบาทห้าสิบ
ค่ะ ดูทั่วประเทศโอ้โห อ่า
โดยประมาณเบอร์สามเมื่อก่อนเคยขึ้นไปสี่บาทสามบาทเก้าสิบ สามบาทเก้าสิบห้าตอนนี้ก็ลงตอนนี้เริ่มแล้วครับไข่ถูกเกษตรกรร้องแล้วครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะทำไงให้ไข่แพงขึ้น <laughs> มันก็จะเป็นพันอยู่อย่างนี้เพราะมันเป็นตามฤดูกาล
ค่ะ ค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะเพราะเรามีเวลาช่วงท้ายนิดหนึ่งอยากให้เร่งจ่ายค่าต้นทุนในการผลิตให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหน่อยค่ะ
เอ่อถ้าติดค้างอะไรยังไงก็จะช่วย ขับผลักดันให้ครับบางรายนี่ยังติดอยู่ห้ารายเจ็ดรายเช่นเอ่อเงินส่วนต่างอันนี้ให้ร้องมา
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้าหกเก้าครับ
อ่าหนึ่งห้าหกเก้า
หนึ่งห้าหกเก้า ร้องได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
มีคนรับตลอดเวลาถ้า นอกราชการไม่มีคนรับจะอัดเสียงไว้รุ่งเช้าโทรศัพท์กลับ
อ๋อ
ถ้าปัญหาหมู่บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนพาณิชย์จังหวัดนั้นจะลงไปดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นของแพงเห็นแล้วรู้สึกว่ามันค้ากำไรเกินควรอันนี้เอาเปรียบแทนที่จะขายสิบบาทแล้วขึ้นไปสิบเอ็ดนี่ซัดก็ไปสิบห้าอย่างนี้สงสัยค้ากำไรเกินควรผิดกฎหมายแจ้งหนึ่งห้าหกเก้า
หนึ่งห้าหกเก้า
ไม่ต้องแสดงตัวก็ได้ครับ
ค่ะ ขอแค่บอกมา
บอกเลยว่ามันตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพาณิชย์จังหวัดลงไปจัดการ
อืม อืม
หรือว่าเงินประกันรายได้ยังไม่ได้หรือเงินที่บอกว่า
ยังไม่ถึงมือสักที
ไร่ละพันยังติดอยู่สามรายอ้าวร้องมาเดี๋ยวจะสั่งธกสให้ลงไปบริหารจัดการให้ว่าค้างอยู่ด้วยเหตุอะไร
อ่า อืม
หรือยังไงหรือมันมันเข้าใจคลาดเคลื่อนกันหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะบอกมาได้หนึ่งห้าหกเก้าจำเอาไว้สี่ตัวนี้ช่วงท้ายค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนหน่อยไหมคะ
ก็ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับในภาวะที่เราเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤตมาในช่วงสามปีมานี้เริ่มตั้งแต่สงครามการค้าแล้วก็มาเจอโควิดแล้วซ้ำซ้อนเข้ามาด้วยวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนส่งผลให้กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน คนไทยมากแล้วก็ทั้งโลกแล้วก็มันพันมาใส่เราด้วยนะครับแต่ดีว่าเรามีส่งออกที่ดีรายได้เข้าประเทศราคาพืชพอไปได้นะครับแล้วก็หนักคือราคาน้ำมันที่แพงขึ้นค่าไฟ กระทบค่าแก๊สกระทบเพราะราคาของโลกมันสูงขึ้นแต่เราก็พยายามบริหารจัดการดูแลท่านให้ดีที่สุดครับรัฐบาลยืนยันว่าจะดูแลเอาใจใส่พี่น้องประชาชนทุกคนตั้งแต่ท่านนายกคณะรัฐมนตรีรวมทั้งกระทรวงที่ผมรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ที่ผมดูแลอยู่ด้วยขอให้ได้รับความสบายใจครับว่าเรายืนอยู่บนผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและส่วนรวมเป็นหลัก นะครับและพร้อมอุทิศทำงานให้กับประโยชน์ของทุกท่านครับ
ค่ะโหอุ่นใจมากๆเลยได้มีโอกาสมาคุยกับท่านรู้สึกว่าหลังจากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรหรือผู้บริโภคอย่างเราก็จะได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็ดีมาตลอดในช่วง
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมา คำถามไหนที่ไม่ได้ตอบในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปตามในเพจของท่านรองจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หรือเพจของกระทรวงพาณิชย์ได้เลย มีหลากหลายคำถามเข้ามา แต่ว่าเวลาเรามีแค่นี้ก็ตอบกันไปได้พอประมาณละกันนะคะ แต่ว่าได้รับรู้เรื่องราวการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเรา วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีได้ในทุกเช้าวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ Facebook Fanpage Radio Thailand Live หอกระจายข่าวและสถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศ
วิทยุแห่งประเทศไทย